มาดูขั้นตอนการทอผ้ากันครับว่า เขาทำกันอย่างไร ขั้นตอนแรก การเตรียมและเลือกเส้นฝ้าย ควรเตรียมและเลือกเส้นฝ้ายให้เหมาะสมกับชนิดผลิตภัณฑ์ที่ต้องการทำ และลวดลายที่ได้ออกแบบไว้ คำนวณความกว้างของหน้าผ้า และความยาวของผ้า ขั้นตอนที่ 2 การจูงม้วน เป็นการนำเส้นฝ้ายที่ออกแบบไว้มาจูงให้ได้ความยาว และหน้าผ้าที่กำหนด โดยรอบแต่ละรอบของการจูงจะต้องจับมือเสือทุกครั้ง ขั้นตอนที่ 3 การใส่ฟันหวีหรือฟืม เป็นการนำเส้นฝ้ายทั้งหมดมาใส่ในช่องฟันหวี ขั้นตอนที่ 4 การม้วนเข้าเพลา เป็นการนำเส้นฝ้ายที่ใส่ฟันหวีแล้ว มาหวีให้เส้นฝ้ายตึงเสมอกัน แล้วม้วนเข้าเพลา ในขณะที่ม้วนต้องทำให้เส้นฝ้ายที่ม้วนตึงเสมอกัน ทั้งซ้ายและขวา และใส่ก้านมะพร้าวกันริมผ้าล้ม ขั้นตอนที่ 5 การเก็บตะกรอ เป็นการนำเส้นฝ้ายที่ม้วนเรียบร้อยแล้ว มาเก็บตะกรอ โดยเส้นฝ้ายยืนจะถูกแบ่งออกเป็นสองส่วนเท่าๆกัน ทั้งบนและล่าง เริ่มเก็บตะกรอล่างก่อนจำนวนสองตับ และตะกรอบนอีกสองตับ ขั้นตอนที่ 6 การแต่งกี่ เมื่อเก็บตะกรอเรียบร้อยแล้ว ต้องผูกตะกรอแต่ละตับไว้กับไม้เท้าเหยียบ และแต่งกี่ให้ได้องศา เพื่อให้ริมผ้าที่ทอออกมาเรียบเสมอกัน ขั้นตอนสุดท้าย ขั้นตอนการทอผ้า การทอผ้าเป็นการสานเส้นฝ้าย เส้นฝ้ายด้านยืน และเส้นฝ้ายด้านพุ่งจะสานขัดกัน โดยการเหยียบเท้าเหยียบที่ผูกติดกับตะกรอ จะทำให้เส้นฝ้ายยืนแยกออกจากกัน แล้วใช้กระสวยพุ่งนำเส้นฝ้ายสานขัดลายผ้า เส้นฝ้ายด้านพุ่งจะใช้ด้ายสีตามลวดลายที่ต้องการ เส้นฝ้ายด้านพุ่งจะถูกกระทบให้แน่นด้วยฟืม เมื่อทอเสร็จก็จะได้ผ้าฝ้ายทอมือที่สวยงามอย่างนี้ครับ หลังจากนั้นจึงนำผ้าไปทำผ้าขาวม้า ผ้าตัดเสื้อ หรือนำไปทำผลิตภัณฑ์ได้อีกมากมายครับ